เบิ่งบรรยากาศทั้งนี้ทั้งกองเหมือนกันพี่น้องป่านาบุญครับคนกระหลายป่ากระหลายครับวันนี้ครับ คนกระหลายป่ากระหลาย เอา เซียนแห แพ้ครับ แบ่งแล้วเนี่ยแบ่งเครื่องตี โอ้ ยกว่าขึ้นปาดแสดงว่าได้หลายครั้งนี่ยกว่าขึ้นนี่ เฮ้ยของเจ้าตี ว้า โอ้ อันนี้ก็ ตัวใหญ่ครับปลาจีนปลาอู้
โจ๊กใส่6-7 โล
เจ้าเดียวสิครับนี่ให้สองเจ้านี่ก็ปลาบึก โอ้แสดงว่าไส้นี่หลายหลายโตครับ
มารอบแรก
รอบแรกเอาไปอีกแล้วที
รอบแรกขาย
ขายแล้วอันนี้รอบสองที
รอบแรกนี่ละ
โอ้สั่งไหมครับเนี่ย10 กิโล
ซ้ำใดนะครับ เพราะว่าพอกำนันเพิ่นก็ให้สิทธิ์เต็มที่ในการบริหารจัดการ นะครับผมเชื่อว่า คนผู้หนึ่งผู้เดียวสิมาแหกคอกเคยคนเป็นร้อยเป็นพันนี่บ่ได้ดอก พี่น้อง นะครับก็คือสิบ่ยอมให้กันเด็ดขาด นะครับอันนี้ก็คือเว้าคักอยู่เด้อนะครับอาจจะเว้ารอบสุดท้ายต่อไปคือสิ สัมผัสโตกันเลย นะครับพี่น้องนะครับเอาขออนุญาต
ปึ๊บโอ้หลุดพอดี
นะครับเนาะขออนุญาตคำเว้าที่บ่มอนหูบ่มอนใจเด้ออีพอยแม่เอ้ย นะครับที่เว้าไปก็เพื่อรักษาสิทธิ์ให้ไทยเฮา นะครับเนาะ
ถึงแต้ม เอาไปแล้วตุงแต้มครับหนึ่งแต้มเป็นได้ตัวใหญ่ครับปลานิ่น ใส่7-8 ขีดเลยพี่น้องเอา แบ่งแต้มครับพ่อ ปึ๊บสองแต้ม ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ยกโชว์นะจักบาทเนี่ยหมานจำได้เลยเฮียฟังยกโชว์จักบาทเนี่ย โอ้ คุ้มค่าไปว่า300มาตันคุ้มวะ <laughs> เอา วานต่อไป 3-4 แต้มครับ ปลานิลปลานิล
มันหลายพวก เดี๋ยวมันยังดูแลได้
เฮียหลายพื้นมันต้องมีผู้ปลดตัว <laughs> ไม่มีผู้ปลดก็ซ้ำนั่นแหละเฮียหลายพื้น เอา ป่าใหญ่พี่น้องป่าบึกมึงเราสิขึ้นใส่ ปลาบึกปลาบึก
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเห็นรถน้ำแข็งแล่นก็บอกเขามาทางในน้ำแน่ สำหรับผู้ใดอยากได้ปูได้ปลาไปไว้อยู่ไปกินกะทางกองอำนวยการเฮากะตามห้องไม้นี่กะเป็นขายกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาตกลงราคากันเอาเด้อว่าสิเป็นปลานิล ปลาจีน ปลาบึก ตกลงราคากันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ถึงจะโดนแล้ว
เขาเรียกปลาอะไร
โอ้ อันนี้ก็ ตัวใหญ่ครับปลาจีนปลาจีนกับตัวใหญ่ พูดได้เลยครับของไผ่
ผม
โอ้ เมียเลยขึ้น <laughs> ปลาน้อยก็ได้หลายครับเนี่ย
ปลาน้อย
แค่ดีครับ
เนี่ยดีละ ยืนฟังนี่เพิ่น
โอ้มัน
เอากล้องเพิ่นมา
<laughs> มันครับมัน
เข้าควันงูได้บ้าง
ปึ๊บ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 โอ้ปลาบู ปลาบูพี่ไอ นี่เลยครับถุงปลา โอ้หมานอยู่ ปลานี้เด็กตัวครับ โอ้แหมฟังครับหมานอยู่ครับหมานอยู่กูหมานครับ โอ้
มีโจ๊กใส่6-7 โล
เจ้าเดียวสิครับนี่ให้สองเจ้า
ของพี่แกนเนี่ย
สองเจ้า มัน
โอ้พ่อยังล่ะมีเรื่อยๆก็มีอีก
ปลาสบน้อยลาบ นี่ก็ปลาบึก โอ้แสดงว่าไส้นี่หลายหลายตัวครับปลาบึก ไส้นี้หลายตัว เอา กำลัง ขึ้นมาเนี่ยครับเอาปลาขึ้นมาขายก่อนครับ กับบรรยากาศ อยู่ตะวันตกเฉียงเหนือของหนองครับพี่น้องครับนี่ครับ เสี้ยนเหียหลายครับ หลายดีครับเสี้ยนเหีย ผู้ใดหมันเอามารีวิวหน่อยสิ <laughs> โอ้หลายครับตรงนี้ปลาก็หลายคนก็หลาย แพ้เฮ็ดฟังนี่ แพ้ปาด
มารอบแรก
รอบแรกเอาไปอีกแล้วที
รอบแรกขาย
ขายแล้วอันนี้รอบสองที
รอบแรกนี่ละนี่
โอ้ โอ้ได้หลายครับอยู่ มัน
เป็นไงบ้าง
เอาลกเอานี่ละ
ได้คือว่าเห็น
ได้
ไปทางไปจ้ะ
ฮะ
มึงใหญ่ไปทางไป
ขายแล้วมันหลายตัวอยู่ปะได้ขายแล้วมั้งครับนี่
ขายไปหลายแล้ว มาก็เต็มกระมัง
ได้พันกว่าบาทแล้ว
ปลาบึกประมาณ
6 โล ครับ โอ้คนหลายครับน้องมันนี่
เวลาลง จังหวัดไหนเนี่ยให้บอกนั่นแน่
โอ้ฟังท่าน
มีแต่บอกว่าแต่บ้านนั่นบ้านนี้จังหวัดไหนก็บ่รู้
ครับครับครับ
ติดตามอยู่
ครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่ผู้มัน ผู้ใดบ่ได้ก็ซื้อกลับเด้อ โอ้ สงสัย หนาคือยังพม่า พม่าเขาเจ้าก็มักว่านแหกัน
จะมากันมาซื้อ
เจ้าเดียวสิครับนี่ ปาดคือได้คักแท้ ซื้อเอาซื้อเอา นี่เลี้ยวบางนาคือพี่น้องเมียนมานะครับ
บ่แม่นค่ะแม่นค่ะแม่นป้า
ฮะ
มาซื้อให้
บอกว่าเมียนมาแล้ว เมียนมา เพราะว่า
แม่นตอนเขาไล่เบิด แม่นไล่เบิดโลดเดี๋ยวมันจงอยู่บ้าน
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
24เด้อ
ปลาจีนขายโลจักบาท
50 บาท
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โม่นเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอน้ำพองเฮาครับ
ผู้เจ้าซื้อรถจักบาท
สำหรับผู้ใดสนใจหนองบ่อหานพี่น้อง ลงไล่ซื้อไว้กับเซียนแห ซาลี่ต้องสืบพันธุ์ไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
3 โล 100ค่ายืนตัว
วันที่ 13 วันศุกร์นี่ ไปเบิ่งปลากันได้พี่น้องอยู่หัวหนองนี่แหละ
ปลาจีนเอาวะ
สมองดีเนาะ
3 โล 100
พม่าบ่ต้องยาก
<laughs> สื่อสารกันบ่ค่อยรู้เรื่องกันเลยครับ
เอาตัวไหน
เมียนมา
ก็ให้ 3 โล
พระเจ้า
3 โลก็100
ปลานั่น
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กอีซบน้อย
อันนี้ก็ขอ พี่น้อง
เอาอีซบน้อยเบิดเลย
ปลาพี่น้องเนาะ
ปลานั่น3 โล
โล
บ้านโน้นสวรรค์ด้วยพี่
100
30 3โล 100 โอ้
น้องตำบลโกเถาอำเภอเชียงยืนมหาสารคาม
มันถึงจะได้เยอะ
ในวันอาทิตย์
เพราะว่าตัวใหญ่มันได้น้อยตัว
7 สิงหา 2568
วันนี้เขา ไปขายเขาได้กำไรดี
แมนแมนแมน
เขาไปขายโรงงาน
คนแพ้สะดุ้งโต๊ะ400พี่น้อง
เพราะว่าเขาเจ้าได้ยิน
ตลาด คนไทยเขาว่าท่านเขาหัวดี
แก้ว 500 กระเดื่อง
เอา
600พี่น้อง
3 โล 100ครับ
สำหรับในวันอาทิตย์ที่17เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เฮียฟังสิครับนะ เฮียฟังเฮียฟัง โอ้ปลาจีนตัวนี้ยักโลครับปลาจีนตัวนี้
อันก็รู้คือการใจบ่ได้
บ่ได้สั่งมันวะเพิ่นบ่มีรางวัลปลาใหญ่เห็นบ่
ใครอยากได้บ่รู้
โอ้สั่งไหมครับเนี่ย
บ่จ้ะ
10 กิโล ปลาบึกปลาบึก10 กิโลครับปลาบึก
ถ่ายรูป
เฮ้ยของเจ้าติว้า <laughs>
ตัวแรกมีสองตัว
บ่เอาอีกตีปลานี้น่ะ
มาเอาเนี่ยปลามีนี่อีกแล้วนี่
มีสองตัวมีสองตัว
พี่น้องเมียนมามาซื้อปลา <laughs> ปลา เส้นต้นคือคักแท้
ปลาเมื่อปลาบึกขึ้นมาเด้อก็ไป
ปลามีแต่ตัวสวยๆครับ
บ่อยาก
เจ้าสิแพ็ค
บ่อยาก
มีลูกค้าเหรอ
ปลามีแต่ตัวสวยๆ
ได้กินแล้วบ่อยากแล้ว
โอ้ดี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  พุ่นพุ่นพุ่น
ตัวงาม
ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่
หมานแต่ว่า
ไม่อยากข้ามเก็บ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขั้นกลาง
เออ
บ้านไหม ตัวเดียวขึ้นไงบ้านได้ราคา
ยอดสุดยอดสุดยอด
มันมีน้ำแข็งยังไงมีน้ำแข็ง
มันสิมีแม่ค้ามาเอา
แม่
ว่าไปเอาปลาทุกคน
เออ
<laughs> ได้บ้าน
ตัวใหญ่ออก
ร้านบ้านฟังกับอะไรเดี๋ยวละฮะ โอ้ยมัน
มามันสิไปส่ง
โลกเท่าไหร่
บ่ฮู้ถ้าได้ตกลงราคากัน เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานไปส่งมาคือ
เอาไปส่งดิครับเนี่ยใส่ถุงไปส่ง
ตัวโลเพิ่งเอาใส่อีกตัว
ปลานิลมีแต่ตัวสวย
10 โล 4 ขีด 2 ขีด
ๆเอา ตัวนี้ติดตัวอะไรครับสั่งครับปลาบึกตัวนี้ครับ มันต้องเอาหางมัดเซครับทั้งหัวไหมเอาเชือก เอาเนี่ยมัดปากมันยังสิได้
ไปมาเด็กหน่อยสองคนนี่มากันเล่นเที่ยงเลยบัดนี้ใกล้เลยบัดนี้
<laughs> 12 โล <laughs> ข้าวๆ12 โล บ่ฮอด เอ้า เนี่ยมันต้องวางเลยจังทันละ12 โลละ12 กิโล
ต้องเอาใส่สอบสั่นหางต้องเอาใส่สอบแล้ว
12 กิโลสั่งแล้วล่ะครับเมื่อกี้
นี่แม่ปลาย่าหลายอยู่แม่
สั่งแล้วครับ12 กิโล
นั่นใส่กระต้าน่ะนะแล้วก็สั่งกระต้าตั้งหาก
บอย บอยสั่งแล้วแม่
สั่งแล้วครับสั่งแล้ว
เห็นเป็นพยานคักก็นั่น
ถ่ายวิดีโอไว้พร้อม
กล้องย่างดี ผู้ซื้อเพิ่นกับว่านั่นที่เขามีวิดีโอย่างดี ปลาจ้า หางมันใส่ดีๆตายแงบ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  อีหยัง3 โล
5 โลเลย5 โล
โอ้ยพ่อค้ากันเลยสิได้ขากันเนาะพ่อค้า ทุกปุ๋ย ข่อยกะข้าเว้าทางนี้อยู่แล้วก็เว้าน้ำข่อยเนาะข่อยก็เลย ไปทางนั้นกันรถจังบาทนี่จ้ะ
ปลานิลโลจักบาทปลาบึก เอา ครับตลาดปลากำลังคึกคักครับกำลังขายดีครับ <laughs> กำลังขายดีกำลังขายดีตลาดปลาคึกคักนี่ก็ซื้อไปแล้ว200 บาทครับซื้อไป ปลานิลก็เนื้อน้ำก็ดีอยู่ครับครับเนื้อน้ำก็ดีเป็นตะกินอยู่ดอกครับ ปลาขายกำลังขายดีครับเพราะว่าปลาบึกปลา จีนแล้วก็ปลา ปลาบึกปลาจีนปลานิลนะครับปลานิลส่วนหลายครับกำลังขายดี ผู้ใดเอาขึ้นมาก่อนก็ได้ขายก่อนนั่นแหละ เอา เสียนแห แพ้ครับ แบ่งแล้วเนี่ยแบ่งเครื่องตี โอ้ เอาโชว์โชว์โชว์ ได้หลายกับโชว์ ยกว่าขึ้นปาดแสดงว่าได้หลายครับนี่ยกว่าขึ้นนี่ โอ้แหแพ้หมานครับแหแพ้ ได้หลายครับปลา อยู่แหแพ้ครับ อันนี้กายาครับนี่เต็มเผา จังนี้จังสิปลดแล้ว ต้องเอาไปตากแห้ง เศร้าวานเศร้าวานพื้นนี่เศร้าวาน <laughs> ว่าตากแห้งมันพอมันแห้งแล้วมันสิพลอยนะซิดออกมาที่นี่ <laughs> โอ้ยเป็นผู้ใดมาเล่นเฟียงตี เป็นผู้ใดมาเล่นเฟียง
จ้าเลยขาย
เต็มกระมัง
แม่น สองกะละมังนี่ล่ะขายเบิดเนาะ
ปลาจีนใหญ่ปลาจีนใหญ่ ผู้หมานครับ โอ้จราจรติดขัด จราจรติดขัดไปไป
ค่อยไปเด้อค่ะค่อยไปเด้อค่อยไป
ปลาจีนใหญ่ จักโลครับปลาจีนใหญ่
ปลาจีนตัวนี้10 กิโลไข่เต็มท้อง
เอ้ยไข่เตรียมทอง10 กิโล
ไข่เต็มท้องเลย
เอาไปเฮ็ดส้มเนาะ เอาไปเฮ็ดส้ม เอ้ยซ่อนครับปลาใหญ่
50 บาท
โล50 บาท
เอานะคะนี่
ครับผลงานแหแพ มีคนหลาย กับผู้มันหลายมันหน่อยมันหลายครับ กำลังทยอยขึ้นครับ กำลังทยอยขึ้นทยอยขึ้น
เอามาจากโลเอามาจากร้อยหนึ่ง
ได้ตัวใหญ่อยู่ บัตร600ครับ